เงินทองของจริง ตอนรับเข้าสู่เงินทองของจริงนะครับ รายการที่จะพาผู้ชมมาแก้หนี้แก้จนพร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน อยู่กับผมกาย สวิตและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์ครับ สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดอกไม่ใช่ดอกไม้นะ
ครับผม
ดอกเบี้ยครับ
โอ้บานตลอดเวลา
<laughs> บานตลอดเวลาเบ่งบานเหลือเกิน
<laughs> ครับ
มันรู้สึกว่าช้ำใจเหมือนกันถ้าพูดถึงดอกเบี้ยเนี่ย
ครับผม
ดอกเบี้ยเนี่ยพี่บอกว่ามีทั้งดอกเบี้ยลดต้นลดดอก
อ่า
ดอกเบี้ยแบบคงที่
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงครับโค้ช
ครับเรามาทำความเข้าใจทีละตัวแล้วกันนะดอกเบี้ยคงที่เนี่ย
อืม อืม
ในภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า flat rate นะก็คือเป็นเส้นตรงเลยนะครับความหมายก็คือว่าณวันที่เริ่มกู้หรือขอสินเชื่อกันเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่นะครับเขาก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยนั้นเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าเงินต้นของเราเนี่ยจะลดลงไปแล้วนะครับตัวดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยก็ยังเป็นจำนวนเงินเท่าเดิม
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม อ๋อฮะฮะ
อ่ายกตัวอย่างเช่นเรากู้ซื้อรถมาหนึ่งคันแล้วกันนะครับอ่าห้าแสน
ครับ อืม
ถูกไหมฮะสมมติว่าดอกเบี้ยเราจ่าย หนึ่งพัน บาทเอาตัวเลขกลมๆง่ายๆแล้วกันนะครับเราผ่อนไปเรื่อยๆฮะสิบแปดเดือน
อืม อืม ครับ
ตัวเงินต้นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็น ห้าแสนแล้ว
อืมอืม
ถูกไหมอ่าแต่ว่ากายจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนวันแรกเลย
อ๋อฟิกไปเลย
fix ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าดอกเบี้ยคงที่หรือ
ครับ
flat rate นะครับนิยมใช้กับการ
ครับ
เ, เก็บดอกเบี้ยจากสินทรัพย์ที่มันมีความเสื่อม
อืม
อย่างเช่นรถยนต์
อ๋อครับ
รถยนต์เนี่ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับเราผ่อนวันแรกกับผ่อนวันสุดท้ายดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินที่ต้องจ่ายเท่ากัน
แสดงว่าค่างวดเองแต่ละงวดเขาคำนวณใส่เรื่องของดอกเบี้ยไปครบหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นดอกเบี้ยแบบคงที่แบบที่สองเนี่ยนะครับเราเรียกว่าดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับหรือ
อืม ครับ
effective rate นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะคำนวณดอกเบี้ยจากเงินต้นคงค้างณวันนั้น
ครับ อ๋อ
อ่าอย่างเช่นวันที่หนึ่งเรากู้ซื้อบ้านหนึ่งล้านนะฮะดอกเบี้ย
ครับ อืมอืม
หกเปอร์เซ็นต์นะฮะก็จะคิด
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านอ่าก็จะเป็นดอกเบี้ย
เงินต้นอ๋อ ครับ
แต่เราผ่อนไปห้าปีสิบปีปรากฏว่าตอนนี้เงินต้นเหลือ
อืม
เจ็ดแสน
ครับ
วันที่เขาเก็บดอกเบี้ยเราในแต่ละเดือนก็ต้องเอา
เออ
เจ็ดแสน มาคูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็จะลดลงไป
อ่าคือ ใช่ตัวเลขไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเท่าเดิมนั่นแหละแต่เงินที่จ่ายเนี่ยมันน้อยลง
อืม เพราะเงินต้นมันลดไปด้วย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดตามเงินต้นณวันนั้นเมื่อเราผ่อนไปเรื่อยๆเงินต้นเราลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมฮะอ่าเราก็จะเสียจำนวนดอกเบี้ยน้อยลง
ครับ อา เออๆ อืม
เมื่อเสียจำนวนดอกเบี้ยน้อยลงเงินงวดที่เราจ่ายเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นมากขึ้น
อ๋อหนี้หมดไวเร็วขึ้น
แบบนี้เป็นต้น อ่านี่หมดไวเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยมักจะใช้ในกลุ่มของสินเชื่อประเภทสินเชื่อบ้าน
อ๋อครับ
สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสินเชื่อสหกรณ์เรากู้ยืมเงินนะกลุ่มนี้ก็จะใช้แบบ
อืม อืม
ลดต้นลดดอก
ครับ
นะครับ
นะฮะซึ่งก็จะแตกต่างกันกับอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ว่าไป
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยข้อดีแต่ละอย่างเนี่ยเราจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะกับเรา
ครับ
ประหยัดเงินในกระเป๋ามากที่สุดนะว่าเงินดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยคงที่กับดอกเบี้ยลดต้นลดดอกอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับ เงินทองของจริง
แจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร หนึ่งสามแปดหก
กลับเข้ามาช่วงที่สองของเงินทองของจริงนะครับมาในช่วงนี้จะมาคุยกันถึงดอกเบี้ยแบบไหนที่เราจะจ่ายถูกกว่ากันครับโค้ชครับ
ครับ ครับ <laughs> ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีการกำหนดแล้วก็กำกับไว้ค่อนข้างชัดว่าสินเชื่อของการกู้ประเภทไหนอย่างไรเขาจะคิดดอกเบี้ยกับเราแบบไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในปัจจุบันเรากู้ซื้อบ้านเรากู้สหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ อืม อ่า ครับ อืม
เรากู้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกเบี้ยประเภทลดต้นลดดอกอยู่
อ๋อครับอืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นกู้ซื้อรถหรือแม้กระทั่งผ่อนของบางประเภทบางกลุ่มนะปกติเราจะคุ้นชินกับผ่อน
อืม ครับ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแต่มันมีบางอันที่ผ่อนแล้วมีดอกเบี้ยเล็กน้อย
อืม อืมครับ
อ่านั่นก็เป็นดอกเบี้ยคงที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นเงื่อนไขของผู้ให้สินเชื่อเนี่ยเราก็อาจจะไปยังเลือกไม่ได้
อืม เลือกไม่ได้อา
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะครับเราอาจจะต้องดูพิจารณาเปรียบเทียบแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอดอกเบี้ยนะครับในอัตราที่เท่ากัน
อาๆอืม ครับอืมๆอา
ตัวเลขมันเป๊ะเลยว่าเท่ากันแน่นอนว่าสินเชื่อประเภทลดต้นลดดอกย่อมดีกว่า
อืมๆ
นะเพราะว่าเราผ่อนไปเรื่อยๆต้นเราลดลง
ๆครับ อืม
ดอกเบี้ยซึ่งในภาษาการเงินเนี่ยเราใช้คำนี้ดอกเบี้ยคือต้นทุนทางการเงิน
อืมครับ
นะต้นทุนทางการเงินก็จะลดลงเรื่อยๆตามเวลาที่เราผ่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเท่ากันแล้วเราไปเลือกดอกเบี้ยคงที่นะต้นทุนการเงินเราเท่าเดิมแม้ว่าหนี้เราเหลือน้อยลงไปแล้ว
ครับ เออ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมามาเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือเกิดดูตัวเลขแล้วอ้าวอันนี้ให้ดอกเบี้ยคงที่อันนี้คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกแต่ตัวเลขไม่ตรงกัน
อืม ครับ โอ้ต้องมาคำนวณเลยนะแบบเนี้ยอา
อ่ามันก็มีตัวเลขคร่าวๆที่เอาไปปรับไปคูณเพื่อเรียกว่าเปรียบเทียบกันได้ยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับอืม
ถ้าเกิดว่าเราชอบสินเชื่อของสองที่ที่หนึ่งเป็นดอกเบี้ยคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
อ่าดอกเบี้ยคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ถ้าจะแปลงไปเปรียบเทียบกับสินเชื่อประเภทลดต้นลดดอกเนี่ยก็คูณประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดแปด เข้าไป
อ๋อครับ
อ่าถ้าเกิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยคงที่คูณ หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะประมาณสัก
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ ของแบบลดต้นลดดอก
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะดูแบบนี้เพื่อเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดตัวเลขดอกเบี้ยไม่ตรงกันนะดูว่าใครมากกว่าก็ต้องปรับจูนตัวเลขหากันนะครับ
อืมๆครับ
อีกอันนึงก็อาจจะเป็นเงื่อนไขด้วยเหมือนกันก็คือรูปแบบการจ่าย
อืม
นะครับอย่างเช่นมีบางคนเขาอาจจะมีแผนว่าอยากจะซื้อแล้วอยากจะผ่อนชำระให้หมดเร็ว
แสดงว่าต้องมีเป้าหมายแล้วว่าเรามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนกับหนี้ก้อนเนี้ย
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่เขาประเมินแล้วว่าเอ้ยเขาสามารถเดี๋ยวเขาจะโปะนะเขาจะจ่ายทำให้จ่ายหนี้เขาน้อยลงนะ
อา เออๆๆครับ
แล้วก็ทำให้มันหมดเร็วกว่าสัญญาได้นะครับแบบนี้แบบลดต้นลดดอกก็เป็นตัวที่เหมาะกว่า
อืมๆ อืมๆ อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องอิงกันหลายเรื่องทั้งดอกเบี้ยด้วยรูปแบบการผ่อนความสามารถในการชำระของผู้กู้เอง
ซึ่งพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงระยะเวลาแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไหมครับว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยสูงช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำอะครับ
อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะอิงกับดอกเบี้ยนโยบายเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนต้นทุน
อ๋อ อืมๆ อืม
ของฝั่งธนาคารพาณิชย์เขา
ครับอืม
นะเขาก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามจังหวะตามนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้สินเชื่อเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้นะเลือกดอกเบี้ยแบบที่เขาเรียกว่าฟิกเป็นตัวเลข
อืม อ๋ ครับ
นะฮะไม่ได้บอกว่ามันคงที่หรือว่ามันเป็นแบบลดต้นลดดอกนะเพราะลดต้นลดดอกก็เป็นตัวเลขได้ยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อบ้านปีสามปีแรกสามเปอร์เซ็นต์
ครับ อาๆ ครับ อา อาครับ
นะพอเราเห็น สามเปอร์เซ็นต์ นี่ไงดอกเบี้ยคงที่
อืม
แต่วิธีคิดของเขาเนี่ยเขาคิดแบบลดต้นลดดอกแต่ถ้าเกิดเราเอาเป็นตัวเลขแบบลอยตัวอย่างเช่นเป็นเอ็ม
ครับ อืม
อาร์ อาร์ ลบศูนย์จุดห้า
อาๆๆครับ
อย่างเงี้ยแสดงว่าตัวดอกเบี้ยเราก็อาจจะมีการขึ้นลงตามจังหวะได้ด้วย
อืม ครับ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องการจับสัญญาณเศรษฐกิจโลกอะครับที่จะมาส่งผลกระทบต่อบ้านเราเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยอย่างเกี่ยวกับดอกเบี้ยนโยบายแบบเนี้ยเราพอจะมองอนาคตได้ไหมครับ
ครับ ครับ นะ ครับก็อาจจะใช้จับหลักง่ายๆแบบนี้ก็ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินคนเขาพูดกันว่าเงินเฟ้อ
อืม ใช่ครับ
หรือเห็นข้าวของมันแพงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเวลาที่มันมีเงินเฟ้อเนี่ยก็คือธนาคารกลางก็จะขึ้นดอกเบี้ยอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อเงินเฟ้อให้รู้เลยว่าดอกเบี้ยมันกำลังจะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากู้อะไรอยู่ก็ตามแล้วมันไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เป็นตัวเลขมีตัวอักษรภาษาอังกฤษโผล่ขึ้นมา
อืมๆ ครับ
เอ็ม อาร์ อาร์
อาๆลอยตัว
ให้รู้ตัวว่าเดี๋ยวเราจะไปกับเขาด้วย
โอ้โฮเนี่ยครับ <chuckles>
อ่าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราได้ยินว่าโอ้ยฝืดจังเลยข้าวยากหมากแพงอ่าแบบนี้ดอกเบี้ยก็จะมีแนวโน้มลดลง
อืมๆ อืม โอ้นะฮะโอ้โฮฟังเขาแบบนี้มีประโยชน์แล้วก็เข้าใจชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับผ่านทาง
อ่านะครับ ครับ
ไลน์ Official และ Facebook tero digital พิมพ์คำว่าเงินทองของจริงนะครับและช่วงนี้กลับไปทางผู้ประกาศทั้งสองท่านครับ เงินทองของจริง